กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง มีวัตถุประสงค์ เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูง โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และสถาบันการเงิน ในการดำเนินงานขับเคลื่อนระดับพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดเป้าหมาย อำเภอละหนึ่งหมู่บ้าน วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เรียน
สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษได้เข้าร่วมชี้แจงแนวทางดำเนินงานโครงการ
เรื่อง งานที่เป็นนโยบาย นะครับของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกหนึ่ง
และแจ้งหลักเกณฑ์การคัดเลือกหมู่บ้านสินค้าเกษตร
นโยบาย นะครับในเก้านโยบายแปดข้อสั่งการนะครับ
และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเกษตรมูลค่าสูง
ที่สื่อสารมา
ให้กับเกษตรอำเภอ
กับ
ยี่สิบสองแห่ง
ให้ทาง
จังหวัดศรีสะเกษได้คัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมายพื้นที่อำเภอศิลาลาด
อำนวยการ
ได้แก่ บ้านหนองบัวดงหมู่ที่ หก ตำบลหนองบัวดง ชนิดสินค้าที่คัดเลือกได้แก่ ข้าว สำนักงาน เกษตร และสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอศิลาลาด คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเวทีชุมชนในการทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน วิเคราะห์ปัญหาความต้องการ และได้จัดทำโครงการภายใต้แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน บ้านหนองบัวดง หมู่ที่ หก ตำบลหนองบัวดง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่ทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไร่ หรือ สี่จุดศูนย์แปด ตารางกิโลเมตร พื้นที่การเกษตร หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ จำนวนครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน จำนวนครัวเรือนเกษตรกร หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า แหล่งน้ำที่สำคัญได้แก่ ลำน้ำเสียว สินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง และมะม่วงหิมพานต์ เกษตรกรประสบปัญหาด้านการเกษตร เช่น ราคาผลผลิตตกต่ำ ดินเสื่อมคุณภาพ โรคพืช และภัยธรรมชาติ มีความต้องการ ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อจำหน่าย และการอบรมให้ความรู้การป้องกันโรคพืช รวมถึงการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว งบประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท กิจกรรมประกอบด้วย ฝึกอบรมการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี ศึกษาดูงานกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี และติดตามให้คำแนะนำเกษตรกรในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี โดยมี เป้าหมายเกษตรกรสามารถเพิ่มมูลค่าให้เมล็ดพันธุ์ข้าว ที่ตนเองผลิตได้ สร้างรายได้เกิดความมั่นคงทางอาชีพ และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งนี้ การจัดทำโครงการดังกล่าว จะถูกผลักดันเข้าสู่แผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัด แผนพัฒนาจังหวัด และกลุ่มจังหวัด เพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมบูรณาการดำเนินการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านต่อไป